ท่านผู้ชมครับเราได้รับความไว้วางใจจากเจ้าภาพให้มาทำหน้าที่อาราธนาการเทศน์แต่เช้าตรู่ ที่บ้านมะขาม ตำบลปราสาทอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ออกเยอะมากเลย
ให้ไปถึงบ้านงาน ก่อนไก่เพราะว่าอย่างนั้นเพราะว่าการเทศน์อุปคุต การปราบมารก็จะต้องเทศน์ตั้งแต่เช้าตรู่ตอนที่ฟ้าเริ่มสว่างแล้วก็เห็นลายมือชัด เดินทางมาถึงหน้างานก่อนฟ้าสางก็ทำการ เคารพร่างของผู้วายชนคือคุณแม่นันทาสัจจาแล้วก็นั่งรอ พระ สงฆ์องค์เจ้าท่านพระอาจารย์ท่านยังไม่มาถึงบริเวณหน้างานเราก็ต้องนั่งรอ พอได้เวลา
บารมีสัพพะปัตโต
พระ สงฆ์องค์พระเจ้าท่านก็มา
สัมโพธิมุตตมังเอเต
ทำศาสนกิจทำวัดสวดมนต์และก็ทำพิธีสมโภช
เจนะโห
สวดฉลองต้น
ตุเต ชยมังคลังช
พระศรีมหาโพธิ์และก็เบิกเนตรพระพุทธรูปองค์ใหม่ซึ่ง
ยันโต โพธิ มุเลสัก ยานังนันทิวัฒโน
ภาษาเขมรบ้านผมเรียกว่า
เอวังตวังวิจโย
บอนบะเปรีย ก็จะทำการประมาณนี้ตั้งแต่เช้าเลย
โห หิจยโสจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะ อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันธันเตปทักขิเน
สัตว์พองเปิงเปียกสำนัก หาใส ข้าเส นู จุมนุม จิตดาพองจุมอภิเษกอมจากไกล เตธารุโน ทิวาตโป วินายโกสัมโพธิงโสนลังกลัง พุทธามิติเอเตนะสัจวัจเจนะหนตุโน ชัยมังคลัง อาเตียนเตยุอุบาสกอุบาสิกา สารปัจจิดาเนียนเปรียบพุทธองลูกอมตะไล โกหนึ่งบานตราเฮยหนึ่งบานประสัตในอนุนนองจักวาล ปรึกนิไงนิเองห้อง
ยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามารูปังนามารูปปัจจยาสลายตนะสลายตนะปัจ
โพธิสัตว์ เดิมโดยอาบดัดลาลือเชอพัง เด็กเมียสาขา ตรัสยุรเยีย สัตว์ทองพึงเปียกสำนัก อาศัย กระแส โน จุมนุม เทพดาพังจุม อภิเษกอมตะไทย เสธารุโน เทวาตโพ วินายโกสัมโพธิงโส นะลังคลัง พุทธมิติเอเตนะสัทวัชเช นะหุนตุโน ชัยมังคลัง อาเตียนเตยุอุบาสกอุบาสิกา สารปัจจิดาเนียนเปรียบพุทธองลูกอมตะไล โกหนึ่งบานตราหอยหนึ่งบานประสัตในอนุนนองจักวาล ทงไงในเองห้อง
ยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามารูปังนาม
ซุปเปอร์กระวะกลวงเลย
ตนันตรังอันดับโนเตอร์ปรางเทศนากัมพีกัมปีเปรียบวิเทียมเตาเต
แล้วก็อาราธนาพระ
ปรับนิเตา เนาเปรียธรรมการทุกมวยเปิดปรำรวยเปรียธรรมการแจกเปรียวิเทียมทำไปนอก
แสดงธรรมเป็นภาษาเขมร จนจบทั้งเจ็ดกัน ให้เสร็จ ก่อนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
ประกาศคือทันวิเทียมประกาศมวยอายตนะวิเทียมประกาศมวยเทียนวิเทียมประกาศมวย
เพื่อที่อาจารย์พิธีจะได้ พาเจ้าภาพ
สัจจะวิเทียมประกาศมวยปฏิจจสมุปทาวิเทียมประกาศมวย
ไหว้ขอขมา ผู้วายชนแล้วก็ถวายเพลแล้วก็จะได้เคลื่อนย้าย
สติปัฏฐานวิเทียมประกาศมวย
ศพไปอย่างฌาปนสถานที่วัดจันทราปราสาท
โพชังวิเทียมประกาศมวยเมียนวิเทียมประกาศมวยอิน
งานนี้ผมไม่ได้รับอนุญาตให้ได้บันทึกเทป
ไตร บานวิเทียมประกาศมวยชานะวิเทียมประกาศมวยอัปปมัญ
บรรยากาศงาน ก็เป็นปลื้มมากเลยทั้งตอน
ญาวิเทียมประกาศมวยสถาปัต
อาราธนาและก็ตอนเคลื่อนย้ายศพและก็ตอนไว้อาลัย ขอบคุณและก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนทุกท่านที่มาร่วมงาน ส่งสการ คุณแม่นันทาด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ